ลองนึกให้แบงค์ดูว่าพี่แหม่มชนะกี่รอบที่อยู่กับปีใหม่เมื่อกี้ชนะกี่รอบ
อืมห้าหกเจ็ดรอบ
ห้าหกเจ็ดรอบเป็นไงแล้วรู้สึกยังไงพอพอมาชนะห้าหกเจ็ดรอบ
ไม่มันก็ตอนแรกมันก็สร้างความกดดันที่เวลาเวลาเรา
อ่า
เวลาเรากด
อ่าฮะตอนแรกก็สร้างความกดดัน
มันก็ต้องดูเวลาเนาะ
ต้องดูเวลาอ่าฮะ ถูกไหมพี่แหม่ม
อืม
อ่าแล้วยังไงต่อพี่
เอ่อค่อนข้างที่จะกดดันเวลาเรากลัวกลัวว่าเฮ้ยมันจะไม่ได้
อืม
เออ
ครับ แล้วพอพอกดไประยะหนึ่งแล้วเป็นไงครับรู้สึกไงบ้าง
อืม ตอนตอนที่เราจะกดเวลาเสร็จมันมีความรู้สึกว่าเออมันสร้างมันสร้างแรงกดดันให้เรานะอะไรเงี้ยอืม
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้ามันได้ไปแล้วก็มันก็เฉย
เฉยๆใช่ไหมเราก็โอเคเนาะหกเจ็ดรอบก็เป็นเป็นสิ่งพี่ว่าเป็นสิ่งที่เริ่มต้นดีไหมครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่เริ่มต้นได้ดีเนาะ โอเคเนาะก็อยากจะให้พี่แหม่มปังๆนะ มีอะไรถามพี่พี่ครูปีใหม่ไหมครู
ทำได้พี่แหม่มทำได้
โค้ชโค้ชโค้ชปีใหม่สอนดีไหมครับพี่แหม่ม
ๆเออสอนดีค่ะ
<laughs>
ทำได้พี่แหม่มทำได้
อาหารอร่อยไหมครับพี่แหม่ม
ก็ได้ค่ะ
<laughs>
พี่แหม่มเก่งทำ
พี่แหม่มมาจากเชียงใหม่เลยนะครับ สอนเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณพี่แหม่มมากๆนะครับ ที่เดินทางมาเรียนถึงลพบุรีเลย